ได้โดนของใหญ่ครับ สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมก็จะมา test บ่อนะครับ บ่อปูนะครับ ปักพัวครับให้มา test ครับ จะให้ผมจัดทริปนะครับ นี่เป็นบ่อที่2ที่ผมมา test นะครับ บ่อแรกผม test ผ่านไปแล้วนะครับ ผมจะจัดทริปนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ บ่อนี้นะครับ มีอยู่4ลูกครับ โอเคนะครับ กูเราดุครับเพื่อนกูเราดุดุมาก ตัวสวยนะครับ2 ขีดน่าจะได้เพื่อน วันนี้มาเทสบ่อนะครับบ่อปูนะครับ ตัวนี้น่าจะมีเป็น10นะครับ น่าจะ8ได้นะครับ เพื่อนทินครับวันนี้เพื่อนทินมา บอกไม่เคยโดนของใหญ่มานานครับ วันนี้ได้โดนแล้ว หย่อนปุ๊บ เข้าปากปั๊บเลย ระวังเกี่ยวสายบน จะเก็บให้ก็ถ่ายกล้องอยู่โยกว่าโยกว่าอย่าเข้าอ้วน <laughs> เพื่อนทินโดนของใหญ่นะครับกินคันยาวด้วยสบาย ได้โดนของใหญ่ครับ ตัวนี้ได้มี 6-7 โลเพื่อน ขั้นต่ำ ดูคันนะครับสวยงาม เสียงลอกสะท้าน โยกมาทางขวาไม่เดินมาทางนี้แล้วพี่มันจะได้ไปเข้าเชือก บอกแล้ว <laughs> ต้องโดนแน่บ่อนี้ เพื่อนทีนะครับ ไม่โดนของใหญ่มานานครับเป็นที่สมใจแล้ว อัดปลาครับ หันหน้าเข้าพระอาทิตย์
หมดอีกละ
หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตักปลาให้เพื่อนดูนะครับ 6น่าจะเกินนะเพื่อน ว้าว มี7-8ครับ เพื่อนดู เพื่อนทินถือหน่อย จับปากล่างยกโชว์เพื่อนหน่อย
เดี๋ยว หาเหล็กก่อน เดี๋ยวนิ้วขาด
เวียงไว้กินเลยเพื่อน ขี้ปากล่างยก เวียงไปกินเลยตกใจหมดเลย
โอ้ย ยกไม่ขึ้น
หันข้างให้เพื่อนดูหน่อย โอ้โห สมใจแล้วครับสมใจเพื่อนแล้ว อสุรกายเพื่อน อุ้ย ตกบ่อเพื่อน ลอดเชือกแล้ว พันด้วย ของใหญ่เพื่อน ใส่จะเข้าอวนเพื่อน เข้าเชือกอวนยุ่งแล้ว โอ้โห เพื่อนเห็นเปล่า ไปพันตูดอวนนะครับ เราไม่มีพื้นที่เดินหนีมัน พันตูดอวน อ๋อหลุดแล้วพี่หลุดแล้ว พันเละครับ พันเละเลยเพื่อน ว่าไง ได้2ตัวแล้ว กำลังอัดคลิปเลยเสียงตีเข้าสงสัยต้องตัดทิ้ง โอ้ย เอ้า แรงก็ยังเยอะครับ เพื่อน 7-8 พันเละเลย โอ้ยจะตกไอ้ตรงนี้ทุกทีเลย กูเราใหญ่ครับเพื่อน กูเราใหญ่ครับ อ้าวติดต่อซะแล้ว อ้าวหลุดได้ อ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเล่นกล้องแป๊บนึง กูเราใหญ่เพื่อน กูเราโล สวยครับ หลากหลายครับ ติดตามรับชมตัวต่อไปครับ มาใต้อวน ไปแล้วเพื่อน ปลามันมาใต้อวนเพื่อน อันนี้ไม่วิ่งเห็นป่ะพี่พิน ตกรูนี่อีกแล้ว ของใหญ่เพื่อน ของใหญ่เพื่อน ทีนี้ผมเดินออกไปทางซ้ายครับดึงออกจากหลัก จากสุดอวนนะครับโอ้โหเพื่อนดู ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะ 7-8 โลครับ ใหญ่เพื่อนทีครับ ของใหญ่ โอ้เพื่อนเสียง ดูคันสวยงาม action สละอาเพื่อนสละอา ไซส์เดียวกันเลยหลุดครับ
อ้าว
โดดพอดีหลุดเพื่อน ได้ดูครับได้ดูนะเพื่อน แต่ไม่ได้ตัว โอเคครับดูตัวต่อไปครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับเพื่อนทีนเอาแล้ว ของใหญ่เหมือนกันครับ ย้อนตะวันพอดีเลยเพื่อน พี่ชีพวันผิดพี่ตักให้หน่อย โอ้โหย สายโหดครับอัดอย่างเดียว ไม่ได้เจอของใหญ่มานานครับเพื่อนทินวันนี้2 ตัว นอนหลับแล้ววันนี้ เสียงเพราะด้วย ไม่ยอมครับ สะดิดสะดิ้ง ยอมแล้วนะครับ อ้าว ดูเพื่อนไซส์ใกล้เคียงกันเลย เพื่อนทินถือหน่อยไหม จับปากล่าง
หาอุปกรณ์ก่อน นิ้วขาด
ตัวนี้เล็กกว่านะครับตัวนี้น่าจะ 4-5 โล วันนี้มาเทสบ่อนะครับวังปูนะครับ อาจจะมีทริปนะครับ มีทริปแน่นอน ไปแล้วเพื่อนสายออก คายแล้วด้วย จับคันปุ๊บคายปั๊บเลย เพื่อนเห็นว่าพายน้ำแล้วทุ่นโผล่ปั๊บ ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว วังปูครับเพื่อน ผมจะจัดทริปนะครับ ที่นี่ที่เห็นนะสองวังสองวังแน่นอนครับ จัดได้มีตัวครับ วังนี้ตัวใหญ่ครับ มาตกก็3 โมงแล้วนะครับ ของใหญ่ครับ หลุดไป3 ตัวขาดไปตัว ผมก็จะจัดทริปบ่อนี้ต่อเลย ต่อจากบ่อนู้นเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมจะเก็บเบ็ดแล้วเข้าไปนั่งคุยกับเขาหน่อย คุยรายละเอียดกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ